วีรพรรณคลินิกสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่สาขาโคราชกับเคสสุดท้ายของวันนี้เป็นงานแก้นะคะ สวัสดีคนไข้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดินทางมาจากจังหวัดไหนคะ
มาจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
วันนี้แก้เป็นซิลิโคนอะไรคะ
วันนี้มาแก้เพิ่มขนาดเป็นซิลิโคนของ Mentor 450 ซีซีค่ะ
เดิมทำของยี่ห้อไหนไปคะ
เดิมทำของยี่ห้อ silimed ค่ะ
ขนาดเท่าไหร่คะ
ขนาด 390 ซีซี
เป็นยังไงบ้างคะ ตอนแก้รู้สึกมีอาการยังไงบ้างคะ
ตอนแก้ก็ไม่เจ็บเลยค่ะ คุณหมอมือเบาดีค่ะ
ใช้เวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงนะคะ ทำไมถึงอยากแก้คะ
พอทำไปแล้วคิดว่ามันเล็กเกินไปสำหรับเราอะค่ะ ก็เลยอยากให้มันเพิ่มขึ้นมากกว่านี้หน่อยนึงค่ะ
ก็เปลี่ยนซิลิโคนด้วยนะคะ ทำไปได้นานกี่เดือนแล้วคะ
ทำประมาณ4 เดือนเองค่ะ
4 เดือนนะคะ ก็แก้ up size พร้อมเปลี่ยนซิลิโคนนะคะ ฝากอะไรถึงลูกค้าหลายๆท่านที่อยากเสริมหน้าอกหน่อยนะคะ
ก็ขอเชิญลูกค้าที่อยากมีหน้าอกที่สวยงาม ก็เชิญมาทำได้นะคะ
งานแก้ก็ไม่ได้เจ็บอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ไม่เจ็บค่ะ
ไม่ได้เหมือน10 ล้อทับนะคะ แก้แป๊บเดียวไม่ถึง1 ชั่วโมงนะคะ วันนี้ทางคลินิกก็ต้องขอขอบคุณคนไข้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเจอกันใหม่วันตัดไหมเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ